แนะนำ ห้า ซีรีส์เกาหลีแนวย้อนยุคดูวัน สอง วันก็จบแล้วครับ ใครที่มีเวลาน้อยมาทางนี้เลยครับ ถ้าเราพูดถึงซีรี่ส์เกาหลีแนวย้อนยุคก็คงติดกับภาพจำที่ว่าเป็นซีรีส์ที่มีจำนวนตอนเยอะมาก กว่าจะดูจบต้องมี สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ตอน หรืออย่างน้อยๆ ก็ต้องมี ยี่สิบ ตอนขึ้น แต่ไม่ใช่สำหรับคลิปนี้ครับ แต่ละเรื่องขอรับรองว่ากระชับไม่ยืดเยื้อสนุกทุกเรื่องแน่นอนครับ และเรามาเริ่มกันที่เรื่องที่หนึ่ง Splash Splash Love
하늘나 임님이 오십니다. 드디어 조선에 삼 년 가뭄에 단비가 내립니다.
Splash Splash Love ซีรีส์เกาหลีย้อนยุค แนวโรแมนติกคอมเมดี้ no serious no drama เน้นฟินไม่เน้นเครียด ใครอยากได้ความกุ๊กกิ๊กน่ารักมาทางนี้เลยครับ โดยซีรีส์เล่าถึงเรื่องราวของนางเอก นักเรียนมปลายที่ไม่ถนัดวิชาคณิต แต่ทว่าจู่ๆเธอก็ได้ทะลุมิติย้อนเวลากลับไป ในยุคสมัยโชซอน จนได้เจอกับพระเอก นักปราชญ์หนุ่มที่ชื่นชอบคณิตศาสตร์เป็นชีวิตจิตใจ แต่ทว่าพระเอกของเรากลับเข้าใจว่านางเอกเป็นขันทีซะอย่างนั้น และเรื่องราววุ่นๆระหว่างเธอและเขาจะไปลงเอยกันที่ตรงไหน ไปติดตามกันได้เลยครับ โดยซีรีส์มีด้วยกันทั้งหมด สอง ตอน ตอนละประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น แต่จัดว่าเป็น สอง ชั่วโมงในการดูที่อบอุ่นมากเลยครับ เคมีของพระนางเข้ากันดีเวอร์ถึงแม้จะเป็นมินิซีรีส์แต่อรรถรสในการดูคือไม่แพ้ซีรีส์ที่ยาวๆเลยครับ ถ้าใครชอบแนวกระชับไม่ยืดเยื้อเผลอๆอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำมีซีนฟินๆเยอะมาก ใครสายฟินจิกหมอนจุใจแน่นอนครับ เน้นฟินไม่เน้นเครียดแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ของซีรีส์ทุกเรื่องไว้ในคอมเมนต์ ถ้าถูกใจเรื่องไหนกดไปดูกันได้เลยครับ แล้วเราไปต่อกันที่ Secret Royal Inspector Secret Royal Inspector ซีรีส์เกาหลีย้อนยุค แนวคอมเมดี้ สืบสวนสอบสวน ในยุคสมัยราชวงศ์โชซอนที่กล่าวถึงเรื่องราวของพระเอก นักชิมหนุ่มที่ได้กลายมาเป็นผู้ตรวจการของราชวงศ์หรือถ้าเรียกภาษาบ้านๆก็นักสืบอะครับ ได้โคจรมาเจอกับนางเอกสาวแม่ม่ายแสนใจดี โดยเขาทั้งคู่ต้องมาช่วยกันเปิดโปงไขคดีปริศนา และสอบสวนนักการเมืองทุจริตขอบอกเลยว่าแม้พล็อตเรื่องจะดูหนักไปที่เรื่องราวการสืบสวนสอบสวน แต่ความจริงแล้วมีแนวนี้อยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ จะไปหนักที่ความคอมเมดี้ตลกโปกฮาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ <laughs> ใครเครียดได้เยอะมาก ยิ่งช่วงนี้ซีรีส์เกาหลีแนวดราม่าทั้งนั้น และยิ่งแนวย้อนยุคยิ่งหาความคอมเมดี้แทบไม่เจอเลยครับ ขอรับประกันเลยครับ เปิดมาแค่ สอง ตอนแรกก็ทำให้เราใจฟู ยิ้มได้แน่นอนครับ ถ้าใครเส้นตื้นขำกากแน่นอน <laughs> และเรื่องงาน production จัดว่าดีงามมาก ไม่แพ้ซีรีส์ฟอร์มยักษ์เลยครับ คุ้มค่าแก่การดูแน่นอน แล้วเราไปต่อกันที่เรื่องที่ สาม The Red Sleeve
세답방, 세숫간, 지밀.
궁에 사는 칠백의 궁녀들은 모두 왕의 여인이었다.
The Red Sleeve ซีรีส์เกาหลีย้อนยุคแนวโรแมนติกดราม่าที่หลายคนบอกว่าสนุกจนไม่อยากให้จบเลยครับ โดยซีรีส์กล่าวถึงเรื่องราวความรักสุดแสนโรแมนติกของความรักข้ามชนชั้น ระหว่างองค์ราชทายาทและนางใน เมื่อพระเอกองค์ราชทายาทได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ เขาจึงขอให้นางเอกผู้หญิงที่เขารักมาเป็นสนมของเขา แต่ทว่าเธอกลับปฏิเสธด้วยเหตุผลบางอย่าง ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเพราะอะไร ไปติดตามกันได้เลยครับ ใครที่ต้องการเสพความโรแมนติกแบบจัดๆต้องเรื่องนี้เลยครับ และขอบอกว่าถึงพล็อตเรื่องจะดูมาแนวดราม่าปวดตับชอกช้ำและกำใจ <laughs> แต่ทว่าไส้ในของซีรีส์ก็มีความโรแมนติกระดับฟินจิกหมอนอยู่พอตัวเลยครับ ใครที่กำลังหาซีรีส์เกาหลีแนวย้อนยุคที่ความโรแมนติกครบเครื่องครบทุกรสมาทางนี้เลยครับ จะตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน จะจบแบบปวดตับหรือจะจบแบบฟินจิกหมอน ไปลุ้นกันได้เลยครับ แล้วเราไปต่อกันที่ Lover of the Red Sky
묻고 싶은 말이 많지만 아껴둘게.
마음에 품었었다 한들 이미 난 죽은 사람이다.
Lover of the Red Sky ซีรีส์เกาหลีย้อนยุคแนวโรแมนติกแฟนตาซีที่มีพื้นหลังอยู่ในยุคสมัยโชซอน ซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวความรักสุดแสนโรแมนติกระหว่างนางเอกนักวาดภาพหญิงแห่งยุคโชซอน กับพระเอกโหรหนุ่มผู้บกพร่องทางด้านการมองเห็น แต่ทว่าเขานั้นกลับสามารถทำนายดวงดาวได้ ถึงแม้ดวงตาของเขาจะมองไม่เห็นก็ตาม ใครที่เป็นคอซีรีส์เกาหลีย้อนยุคแนวแฟนตาซีจะต้องถูกใจเรื่องนี้แน่นอนครับเนื้อเรื่องกระชับน่าติดตามมากซีรีส์ทิ้งปมเอาไว้ตอนท้ายแทบทุกตอนเลยครับทำให้เราคนดูหยุดดูไม่ได้ มันน่าสงสัยอยากดูต่อเรื่อยๆ ส่วนตัวผมขอบอกเลยว่าทนไม่ไหว ดูจบรวดเดียวเลยครับ <laughs> และเรื่องงานโปรดักชันดีงามไม่แพ้ซีรีส์ฟอร์มยักษ์เลยครับ และที่สำคัญพระเอกงานดีมาก นางเอกก็น่ารักต้องดูแล้วครับ <laughs> แล้วเราไปต่อกันที่ Kingdom เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งปิดคลิป <laughs> ใครที่เป็นคอซีรีส์เกาหลี สายโรแมนติกฟินจิกหมอน คงไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ฟังผมแนะนำก่อนครับ เพราะนี่คือซีรีส์เกาหลีที่มันมากๆ และมีทุนสร้างมหาศาลระดับพันล้าน
이번엔 막을 것이다.
Kingdom ซีรีส์เกาหลีย้อนยุคแนวแฟนตาซีซอมบี้ที่โด่งดังไปทั่วโลก โดยซีรีส์ได้เล่าถึงเรื่องราวในยุคสมัย ราชวงศ์โชซอน ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นยุคที่เต็มไปด้วยความรุ่งเรืองมั่งคั่งที่สุดของจักรวรรดิเกาหลี แต่ทว่าใครจะไปคิดอยู่ๆก็ได้มีซอมบี้เกิดขึ้น และได้แพร่เชื้อไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว โดยซีรีส์มีด้วยกันทั้งหมด สอง ซีซั่น สิบสอง ตอนเท่านั้น สบายๆเลยครับ คืนเดียวจบ ใครที่ยังไม่เคยดู ผมแนะนำเลยครับ เพราะเดี๋ยวซีรีส์จะมีถึง ห้า ซีซั่นด้วยกันยาวๆเลยครับในอนาคต แล้วก็จบไปแล้วกับคลิปแนะนำ ห้า ซีรีส์เกาหลีแนวย้อนยุค ใครที่มีเวลาน้อย แต่อยากดูซีรีส์เกาหลีแนวย้อนยุคมาทางนี้เลยครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม